นี่ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาดูกันว่าสิตกได้บ่ นางเอกสิตกเบ็ดเด้อ
หวงเลย
เนี่ยขี้ไก่เดียน
เอาพันกันเข้าไป งามเลยพุ่นน่ะจักอีหยังเป็นอีหยังบาดนี่
ฉันจะมาอยู่ร่ม
แน่ใจบอกว่าล่ม เอ้ยต้องโยนแห้งบันไดมันจังสิกิน
ก็จมยังสั้น
นี่ตกเลย
มันต้องโยนแห้งบันไดจ้ะ
เอามันก็จมยังสั้น กินแล้วไง
กินแล้วไก่เดี๋ยวคันนี้ไปตกเลยนี่นั่งนี่เธอตกกับพี่ดานี่ก็ได้เออเนี่ยคนละนี่
โอ๊ตอะ โอ๊ต
มันมีหมดน่ะ เอา
นี่ไซส์ใหญ่ที่เหลืองนี่
หมดกัดดากนี่เนี่ย มาตกเบ็ดจ้า เอามันคืออยู่ไกลแท้
เป็นนาทีไปเลย
เอามือมันคืออยู่ไกลแท้ โอ้ย คือไก่
เออไปเตรียมกระชังมาใส่เลยกินแล้วไหนไก่แม่ไก่กินแม่ยกแม่
โอ้เป็นน้ำเบ็ดเป็นน้ำเบ็ดมาดู
เบ็ดอ่อนโอ้ยเบิกเริ่มเรียบร้อยเลยเธอจับเลยไปเอาไอเอา วางเบ็ดแล้วไปเอากระชังมาให้น้อง
เอาใหม่มันคือสั่น
นี่แหละตัวเล็กแหกหมา โปกเอาขวานมันด้วย
อ่ะ
เบ็ดอีหยังกันคือสายสั่นแท้
เบ็ดคันอ่อนที่มันตกหมามันตกมันเนี่ยไอ้ มันดึงคือแบบตัวใหญ่เนี่ย
มันของเสือกบ่นี่
นี่แหละได้อะไรความภาคภูมิใจ
ระวังบ่มัดปากระวังมันจะพากระช่างไป
โอ้ยไม่ต้องมาแต่ก็ไว้ซี่แหละเออไว้สั้นละ
มันจะพากระช่างไป
เหยียบแล้วก็จบ หาท้องมัน
เป็นตาได้บ่ล่ะ
เสียง
พระเอกได้ตัวหนึ่งแล้วไป ได้ถุง
โอ้ย
โอ้ยอิหยังล่ะเฮ้ย
เมียงไง
จับเอาทำไม
เมียงมัน
เสียอยู่ไหน
ตกสั่นแท้
เบ็ดอันนั้นมันเป็นอะไรอ่ะ
พอจะเอาตะกั่วออก
อ๋อ
ตะกั่วมันหนักแล้วมันทำให้จม
ต้องเอาไฟแช็กอะจุดออกวะ
โอ้ยเอาอย่างไรเอาเอาไฟแช็กมาจุดตะกั่วออกก่อน
เออ
เอาคุณเท่าคือหมานได้ป่ะ
ได้ตัวนะ โอ้ หนูก็ได้สามแล้ว นั่งอยู่ร่มก่อนเด้อ หนูก็ได้สามตัวแล้ว ป๋าได้สี่หนูได้สาม
นั่งตกเบ็ดอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ
เอาขึ้นแล้วนะไกลเอาไปไกลโอ้ย โอ้โหไซส์นี่ใหญ่ เพราะเบ็ดเบ็ดเบ็ดมันอ่อนไงไอ้ดูมันเหมือนไซส์ใหญ่ก็จะ ไปอย่างนั้นค่อยตกมัน เอาถ้าไม่กินลึกเอานั่นเอาเอาแบบเออ
มันจะหมด
เอา เขาเรียกว่าอะไรนะอย่างเงี้ยล่องฝายมัน อ่าแล้วก็ล่อง
แป้งได้จักตัวล่ะ
โอ้ยเป็นฮอตาสีร้องให้มันใส่เหยื่อให้แต่มันสิกินบ่กินเหยื่ออยู่ทางไหนบุนี่
โอ้ยขอแล้วได้พูดละห้าตัวหกตัวแล้วจะขอยังบ้านนี่ว่าจะกินอยู่บ่อยละ
บ่ตอนตอนยางมาหาผัวให้ผัวใส่เหยื่อให้
เออเออเออน้ำ
มันสิเกาะหยังบุเดี๋ยวนี้บัดนี้
เอาเอาเอาจนที่ค้านขึ้นเลยเด้
โอ้ยมันกินเหยื่อหนูไปแล้วนั่น มือเหยื่อเสียล่ะ มันอยู่นี่ล่ะน่ะมันกินเหยื่อไปแล้วนี่
มันมาตัวกินเหงื่อแฝงซื่อๆบ่
อืม
มันคือบดีแท้ป่านะมันคือว่าตัวกินเหงื่อแฝง
มากินเหยื่อล่ะ เซาเฮ็ดดอกผัวสิสั่งให้ผัวเฮ็ดเอง บ่เป็นตาได้ดอก